การทำเกษตรแปลงใหญ่เกิดผลดีกับเกษตรกรเป็นอย่างมาก เพราะนอกจากเกษตรกรจะรวมกันซื้อเพื่อให้ได้เครื่องมือทางการเกษตรที่มีราคาถูกลง และร่วมกันขายเพื่อเป็นการต่อรองราคากับพ่อค้าคนกลางแล้ว การลดต้นทุนการผลิตที่สำคัญ ก็คือการผลิตปุ๋ยใช้เองในพื้นที่ทางการเกษตร กรมพัฒนาที่ดินถือเป็นหน่วยงานหลักที่คอยสนับสนุนการพัฒนาที่ดินให้มีคุณภาพ โดยการเผยแพร่ความรู้ในการพัฒนาที่ดิน เพื่อให้เกษตรกรทราบถึงวิธีการปรับปรุงบำรุงดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ร่วมกับแนะนำนวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดิน อาทิ การตรวจดินในพื้นที่ให้รู้ถึงธาตุอาหารในดิน การทำปุ๋ยใช้เองจากเศษพืชหลังการเก็บเกี่ยว ส่งเสริมการใช้น้ำหมักชีวภาพจากเศษอาหาร นำไปฉีดเพิ่มฮอร์โมนพืช เพิ่มผลผลิตต่อไร่ให้มากยิ่งขึ้น และการจัดทำโซนนิ่ง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต บริหารจัดการผลผลิตให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดอีกด้วย
สำหรับการทำเกษตรแปลงใหญ่ตรงนี้นะครับ เราก็ได้ทำในเรื่องของพืชหลักของเราประจำปีนั่นก็คือการปลูกข้าวนาปีนะครับ ก็ทำในกิจกรรมในแปลงใหญ่นั่นก็คือการลดต้นทุนการแรก การลดต้นทุนในตรงนี้เราก็พยายามจะแนะนำให้เกษตรกรใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ ต่อจากนั้นเราก็ได้เน้นเกษตรกรในเรื่องของการลดการใช้สารเคมีที่ไม่จำเป็นในฤดูการทำนานะครับ เช่นยาฆ่าหญ้ายาปราบศัตรูพืช เช่นหอยเชอรี่ครับตรงนี้เราก็พยายามจะจัดในเรื่องของการอบรม แล้วก็การให้ความรู้แก่เกษตรกรนะครับ ในเรื่องของการใช้สารเคมีที่ไม่จำเป็นในแปลงนาลดลง
นายเทวันปัญญาประเสริฐ เกษตรกรบ้านปางหมู ตำบลปางหมู อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน เกษตรกรโครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ที่ได้รับความรู้การปรับปรุงบำรุงดิน จากสถานีพัฒนาที่ดินแม่ฮ่องสอน ก็ได้นำความรู้มาใช้ในพื้นที่การเกษตรของตน ทั้งการปรับปรุงบำรุงดินจากปุ๋ยหมัก และการปลูกพืชใช้น้ำน้อย หลังจากการเก็บเกี่ยวผลผลิต เช่น ถั่วพร้า ข้าวโพด แตงโม ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่เป็นที่ต้องการของตลาดรวมถึงการจัดการใช้น้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด โดยการขุดลอกคลองให้น้ำไหลผ่านรอบแปลงเกษตร เพื่อลดการใช้พลังงานจากเครื่องสูบน้ำ ทั้งยังเป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดินที่อยู่ใกล้ๆกับแปลงอีกทางหนึ่ง
สำหรับในเรื่องของการ ช่วยในเรื่องการลดการใช้สารเคมีนี้เราก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับการดูแลของกรมพัฒนาที่ดินนะครับที่ได้เข้ามาดูแลของเราในเรื่องของการจัดทำปุ๋ยหมักการจัดทำน้ำหมักชีวภาพต่างๆเราได้ทดสอบดินก่อนที่เราจะทำค่าของดินนะครับค่า pH ก็ความเป็นกรดเป็นด่างของดินก่อนจากนั้นเกษตรกรก็จะได้ไปปรับปรุงพื้นที่ของตัวเองนะครับซึ่งกรมพัฒน์ก็ได้สนับสนุนสารอินทรีย์ในการปรับปรุงดินเช่น โดโลไมต์ ปุ๋ยพืชสดนะครับปอเทือง
หลังจากที่เกษตรกรที่ทำเกษตรแปลงใหญ่ได้เข้าอบรมกับนักวิชาการจากกรมพัฒนาที่ดิน ก็สามารถนำกลับมาใช้จริงในแปลงของตน ทั้งยังสามารถเปลี่ยนความคิดจากที่เคยทำเกษตรแบบพึ่งพาสารเคมี ก็ปรับเปลี่ยนมาใช้นวัตกรรมของกรมพัฒนาที่ดิน ร่วมกับเศษซากพืช หลังการเก็บเกี่ยว มาใช้ในการทำปุ๋ยแทน เพราะนอกจากจะเป็นการเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินในพื้นที่การเกษตรแล้ว ยังสามารถเพิ่มผลผลิตต่อไร่ เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเกษตรของไทยได้อีกด้วย